สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 ซึ่งเมื่อวานนะครับก็ได้มีการแข่งขันกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรอบ unit dance นะครับทั้ง 3 ทีม 3 ยูนิตนั้นก็ได้โชว์กันอย่างเต็มที่มากๆ และก็ได้มีการประกาศผลในรายการออกมานะครับว่าสำหรับยูนิตร้องแล้วก็ยูนิตเต้นนั้นใครกันบ้างนะครับทีมไหนกันบ้างที่ได้อันดับ 1 2 แล้วก็ 3 นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาสรุปให้ทุกคนฟังกันนะครับว่าในยูนิต dance แล้วก็ยูนิต vocal นั้นทีมไหนกันบ้างที่สามารถคว้าอันดับที่ 1 อันดับที่ 2 แล้วก็อันดับที่ 3 มาได้นะครับเริ่มกันเลยที่ยูนิต vocal กันก่อนละกันนะครับเพราะว่าแข่งไปก่อนหน้านี้แล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาใน 3 ทีมยูนิต vocal นั้นนะครับอันดับที่ 3 นั่นก็คือ Loona Kep1er นั่นเองนะครับทีมของ Loona Kep1er นั้นก็สามารถคว้าอันดับที่ 3 มาได้ด้วยเพลง Don't Go นะซึ่งโชว์นี้ก็เรียกความประทับใจกับแฟนๆ ไปได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าหลายๆ คนนั้นก็บอกว่าเพลงเนี่ยอาจจะค่อนข้างเรียบไปหน่อย เมื่อเทียบกับโชว์ของทั้ง 2 ทีมนะครับที่ค่อนข้างจะโชว์พลังเสียงกันเลย ดังนั้นเนี่ยเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าอันดับที่ 1 นั้นจะเป็นทีมไหนกันแน่ระหว่าง Hyolyn Brave Girls แล้วก็อูจูซุนยอกับ BBG ดังนั้นนะครับเราจะมาเลยกันที่อันดับที่ 2 อันดับที่ 2 ของ unit Vocal นั้นได้แก่ทีม Brave Girls Hyolyn กับมินยองนะครับก็นำเอาเพลง To My Youth มาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็เรียกความประทับใจจากแฟนๆที่ติดตามรายการทั้งในห้องส่งในขณะถ่ายทอดสดนั้นได้เยอะมากๆเลย เพราะว่าเป็นเพลงที่มีเนื้อหาที่ดีแถมทั้งสองคนนั้นก็ยังมีพลังเสียงที่แรงมากๆนะครับมินยองกลับมาครั้งนี้พร้อมกับความมั่นใจมากขึ้นโยลินนั้นก็สร้างมาตรฐานไว้สูงมากๆ แต่ว่าในครั้งนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็เลือกให้พวกเธอนั้นได้อันดับที่ 2 ไป แต่ก็ถือว่าเป็นอันดับที่เหมาะสมแล้วนะครับกับการแสดงโชว์ในครั้งนั้นสำหรับอันดับที่1นะครับก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือทีมของอูจูซนยอนะครับยูนิตนี้นะครับก็ได้นำเอาเพลง Hold My Hand ของ IU นะครับมาใช้ในการแข่งขันแล้วก็โชว์เนี่ยทำออกมาได้ดีจริง ๆ เลย เสียงของเพลงนะครับเข้ากันได้ดีมากๆเลยกับสมาชิกทั้ง 3 คน และเสียงของสมาชิกทั้ง 3 คนในยูนิตนี้ก็เข้ากันได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็น high note ไหนเนี่ยทั้ง 3 คนก็แตะถึงนะครับเรียกความประทับใจให้กับแฟนๆได้ดีเลยจนสามารถคว้าอันดับที่ 1 มาได้ และนี่ก็เป็นอันดับที่ 1 2 และก็ 3 ของยูนิต Vocal นะครับมากันต่อดีกว่าที่อันดับของยูนิต Dance กันบ้างนะครับที่เพิ่งผ่านการแข่งขันไปหมาดๆเลย อันดับที่ 3 นะครับนั่นก็คือ Kep1er กับ BBG นั่นเอง ในโชว์นี้นะครับหลายๆคนเนี่ยประทับใจมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงของ Kep1er แล้วก็สาวๆ BBG ทั้งการเต้นที่แข็งแรงนะครับพร้อมกับ inner ที่สุดปังมากๆ แต่ว่าก็น่าเสียดายนะครับที่สามารถคว้าอันดับที่ 3 มาได้ ยังไงก็ตามในตอนนี้แฟนๆก็ส่งกำลังใจให้กับ Kep1er กันมากๆเพราะตั้งแต่แข่งขันมารอบแรกจนถึงตอนนี้เนี่ยสาวๆ Kep1er นั้นยังไม่สามารถคว้าอันดับที่ดีมาได้เลยนะครับก็เป็นกำลังใจให้สาวๆกัน มาดูกันนะครับว่า The Boys ในอาทิตย์หน้านั้นเนี่ยจะสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆแล้วก็คว้าอันดับ 1 มาได้หรือเปล่าสำหรับอันดับที่2นะครับนั่นก็คือทีม dance ของ Hyolyn กับอูจูซนยอนั่นเองนะครับซึ่งโชว์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งโชว์ที่สร้างสีสันให้กับรายการ มากๆแถมทั้ง 3 คนนั้นเนี่ยก็ทำกันอย่างเต็มที่เลยนะครับการเปิดโชว์และปิดโชว์เนี่ยอลังการมากจริงๆมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจและก็มีสีสันบนเวทีเนี่ยที่น่าดึงดูดสายตามากๆทำให้สามารถได้อันดับที่ 2 มาจากการแข่งขันครั้งนี้นะครับและอันดับที่ 1 นั้นก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Brave Girls แล้วก็ Loona นั่นเองนะครับทีมนี้เนี่ยแฟนๆเนี่ยมอบให้เป็นตัวเต็งตั้งแต่ในอาทิตย์ก่อนหน้ามาแล้วนะครับตั้งแต่เห็นการซ้อมเลยเพราะว่าใน performance ต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างไปจาก 2 ทีมแรกและที่สำคัญนั้นเนี่ยยังน่าสนใจมากๆเลยกับการออกแบบท่าเต้นจากโมนิก้านะครับทำให้แฟนๆนั้นยกทีมนี้ให้เป็นตัวเต็งที่ 1 เลยและในการแข่งขันสัปดาห์นี้ผลสรุปออกมาก็ได้อย่างนั้นจริงๆนะครับลูน่าแล้วก็ Brave Girls นั้นสามารถคว้าที่ 1 มาได้ซึ่งทั้ง 2 ทีมนี้ในการแข่งขันก่อนหน้านั้นมานะครับผลอันดับนั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักโดยเฉพาะ Brave Girls แต่ในตอนนี้นั้นเนี่ย Unit Dance นะครับก็สามารถคว้าอันดับที่ 1 มาได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีที่แฟนคลับนั้นเนี่ยดีใจกันมากๆเลยนะครับสำหรับทั้ง 2 ทีมและทั้งหมดนี้ก็คืออันดับ 1 2 3 ของทีม Dance นะครับแล้วก็อันดับโดยรวมทั้งหมดจากทีม Unit Dance แล้วก็ Unit Vocal นั่นเองใครที่เชียร์ทีมไหนยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับรู้สึกยังไงกันบ้างหลังจากที่ทางรายการนั้นประกาศอันดับ 1 2 3 ของแต่ละ Unit Vocal แล้วก็ Unit Dance ออกมามีความคิดเห็นยังไงรู้สึกยังไงกันบ้างมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ของเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เรื่องราวต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับรายการ Queendom ซีซั่นที่ 2 มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดติดตามOMK KPOP ของเราไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ